ป้องกันหนูด้วย
นี่สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านผลไม้สดพร้อมทาน พ่อค้าหล่อมากเดี๋ยวถามลูกค้าก่อนวันนี้ได้อะไรครับขออนุญาตถามหน่อย
ได้ผลไม้รวมนะคะแล้วก็
ผลไม้รวม
สับปะรดค่ะ
มาซื้อบ่อยไหมร้านนี้
เอาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเดี๋ยวลองไปชิมนะจะติดใจจะติดใจ
เห็นในเพจความไหล
อร่อย
เพราะว่าร้านนี้รับส่งด้วยนะมีบริการส่งด้วย
อ๋อส่งถึงโรงเรียนหนูไหมเนี่ย
ส่งถึงคลองเตยครับ
คลองเตย
คลองเตยคลองเตยคลองเตยถ้าถ้าเหมาร้านเนี่ยไปครับ
ไกลเนาะ อ๋อเหรอ
เนี่ยพ่อค้าทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะร้านเราเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมง
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นตอนนี้ผลไม้ขายหมดเกลี้ยงแล้ว อันนี้ก็เหลืออะไรบ้างเนี่ย เพนตาลูป ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
นี่เหลือแตงโมค่ะ
ไหนแตงโม มี
แตงโมสาลี่แอปเปิ้ลสับปะรดมะม่วงฝรั่ง
แตงโมราคาราคาแพ็คเท่าไหร่ครับ
แตงโมกล่องละยี่สิบบาทค่ะสาลี่กับแอปเปิ้ลจะยี่สิบห้าบาทค่ะ
กล่องละยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท
สับปะรดยี่สิบบาทค่ะ
สับปะรดยี่สิบบาท
มะม่วงยี่สิบค่ะ
มะม่วงยี่สิบ
ฝรั่งยี่สิบบาทค่ะ
ฝรั่งยี่สิบพ่อค้าเท่าไหร่ครับ
ว้าฟรีค่ะ
พ่อค้าฟรีเอาละเว้ยงานนี้เป็นเรื่องเลย
พ่อค้าฟรีค่ะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรเครื่องเคียงหรือเป็นอะไร
เป็นเป็นน้ำจิ้มค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มตรงนี้ร้านเราอยู่ตรง
ปตทคลองน้ำไหลค่ะ
ปั๊มปตทคลองน้ำไหลก็อย่าลืมวันนี้ อี พี นี้ มาแบบด่วนๆ ก็ทำคลิปสั้นๆประมาณนาทีสองนาทีก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับอยู่ บริเวณปั๊มปตทคลองน้ำไหลครับกับร้านผลไม้สดพร้อมทาน นะเราวันนี้เราไม่ได้มาร้านเดียวนะข้างๆกันเนี่ย ติมมะพร้าวอ่อนติมมะพร้าวอ่อน ติมมะพร้าวอ่อนสวัสดีครับพ่อครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเรามีอะไรบ้างขอขออนุญาตลุกมานำเสนอให้ลูกค้าดูหน่อย
มีมะพร้าวมีมะพร้าวอ่อน มีมะพร้าวอ่อนใส่ไส้ได้สามอย่างเลยครับใส่ไส้ได้สามอย่างเลย
ใส่ไส้สามอย่าง
ครับ
มีไส้อะไรบ้างพ่อ
มีขนมปัง วุ้นเฉาก๊วยมัน ทุกอย่างข้าวเหนียวครับ
ครับโอเค
ครับ
ราคาเท่าไหร่พ่อ
สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาท
ครับ
ผมชิมทั้งสองร้านแล้วอร่อยทุกร้านก็อย่าลืมแวะมาอยู่ภายในปั๊มปตท
ครับขอบคุณนะคร
ครัับผมครับผมเปิดทุกวันนะพ่อเนาะ
บ เปิดทุกวันครับแล้วหยุดวันจันทร์ครับ
หยุดวันจันทร์ผลไม้เราล่ะ
ผลไม้ไม่มีวันหยุดค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
โอเค นี่ครับมีบริการนี่ด้วยครับติมมะพร้าวอ่อน
บริการรับส่งนะคะ
บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่สนใจแฟรนไชส์ติดต่อตามนี้นะครับนี่ครับติมมะพร้าวอ่อนนี่ครับ โอเค โอเคครับครับผ
ขอบคุณค่ะ
มครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับวันนี้รีบเพราะว่ามาทานข้าว โอเคครับ
คุณลุงหนูฝากร้านแป๊บนึงนะคะ
อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอธิภัทร นนทภานะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทับทำคลิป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 ดีๆให้กับท่านครับสวัสดีครับ